สวัสดีครับทุกคนนี้ก็อยู่กับเกม Melon Playground เพิ่งไปรู้จักชื่อเกมนะเนี่ย โอ้ยยิงไม่ติดเอาเลย จึบ นี่ ยิงไม่เลย เกือบลืมเลย นี่ ท่านผู้ชมครับผมทำผิด ท่านผู้ชม เกือบลืมไปเลย แล้วก็ slow motion ทำไม damage มันแรงจังเลยวะ โอ้โห damage แรง แลกมากับ ขาหักแมว โอ้ส่งให้ภาพรถถังที่ผมว่าคือมันอธิบายไม่ออกรถถังติดเชื้อมั้งติดเชื้อใจติดเชื้อรถถังรถถังอะไรสักอย่างผมอธิบายไม่ออกอะ ถังสักอย่าง ที่รู้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องการ์ตูนรถถัง นั่นน่ะเขาเห็นเขาทำแบบมีตัวแบบหลายตัวเลย นี่คือเรามาเล่นหน่อย ครับท่านผู้ชมผมได้สิ่งที่แรงกว่าแกตลิงและปืนยิงระเบิดก็คือ แตงโมเองนะครับ ท่านผู้ชม อะไรวะท่านผู้ชม ดู ผมลองถือ ทำไมถือไม่ได้ คือท่านผู้ชมได้ มันรถถังอะไรสักอย่างนั้นอะ แต่ถ้าใครเคยดูเรื่องพวกการ์ตูนรถถังหรือชอบเลยหรือไม่สิหรืออะไรแบบพวกนี้ ก็จะเข้าใจเองนะครับ ถ้าเป็นซีรีส์100 วันแล้วก็ ผมคง ลูกตาหลุดแน่เพราะ ทำอย่างยาวผมไม่ทำหรอกซีรีส์100 วันอ่ะเดี๋ยวค่อย ไปสุ่มดูการใช้กระดาษว่าจะกี่วัน เอาชีวิตรอด5 วัน10 วัน25 วัน50 วัน100 วันผมจะลองสุ่มดู จิ๊บ ท่านผู้ชม แอร์โฆษณา ปกช่องใหม่ผมไม่รู้จะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ ปกช่อง ผมเริ่มรู้สึกเบื่อเลย จริงๆผมมีหลายเกมน่าสนใจนะแต่ผมไม่ได้อัด ใช่ ทุกคนฟังถูกแล้ว ผมไม่ได้อัด จึ๊บ อัศวิน แทงเลย โอ้โหแทงอย่าง เละเลย ตืด โอ้ใครอยากให้ผมทำ เอาชีวิตรอดในอีเกียใน Roblox ก็ บอกได้นะครับ พิมพ์ว่าคำว่าอีเกียมา ผมทำแน่นอน 1%ใช่ โอ้โห กินสิ โอ้โห เขาต้องกินอร่อยแน่ๆเลยท่านผู้ชม <laughs> ดิมมันไม่ได้กินหรอกเอามัน ผักให้ดักให้เขากินมากกว่า ท่านผู้ชม โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมโอ้ย โอ้โหโอเค <coughs> โอ้ยไอหนักจังแล้ว เจ้าโอ้ อาเจอ อาเจ้าโอ้ นี่ท่านผู้ชม ไม่ต้องเพกาวนะวิธีการใช้ปืนพกให้ถูกต้อง คือไม่ใช่ยิงครับ แต่เราไม่ใช่เราก็แบบนี้นะครับ นี่คือวิธีที่ถูกต้องการยิงที่ damage แรง ตัวขาดโอ้ยตก ส่วนเกม Block Car Online เหรอ ผมจะไปทำคลิปก็อีกยาวนะวันนี้นะคะเพราะว่ายังไม่มีอารมณ์ทำ เพราะขี้เกียจคนมันพิมพ์คำหยาบเยอะ เซนเซอร์ก็เซนเซอร์ไม่เป็น คลิปนี้ไม่ใช่คลิปนี้เป็นคลิปพูดคุยเฉย เดี๋ยว คลิปต่อไปใครอยากให้ผมทำอะไรก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ที่ไม่ใช่ Minecraft เอาชีวิตรอดนะ เพราะ Minecraft ชีวิตรอดผม โอ้ย ยังเหนื่อยเลยขี้เกียจทำโอ๊ยโฆษณาโอเคครับท่านผู้ชมได้แล้ว จิ๊บ นี่คือวิธีการฉีดวัคซีนที่ถูกต้อง นี่คือวิธีการฉีดวัคซีนที่ถูกต้องโดยการต้องให้หมอกระทืบคนไข้เฮ้ยให้หมอโดยการ กระแทกไปสุดแรง เพื่อทำให้คนไข้เขา ไม่เอาเลย ตึ๊บ โอ้ ไม่ต้องชมก็จะ ระเบิด เอาไป เจอเอาไปกิน เออ เออตายกันหมด เออได้คำถาม7 นาทีแล้ว ขอแค่ประมาณ3ไลค์ก็ดีแหละ กด3ไลค์นะครับคลิปนี้ ถ้ากด3ไลค์ก็พวกผมทำ คลิปที่ทุกคนพิมพ์คอมเมนต์มาต้องครบ3ไลค์ด้วยนะครับ จริงๆผมกดใน เครื่องผมเอง แล้วก็โทรศัพท์น้องผม แล้วก็ในโทรศัพท์แม่ผมก็ครบ3ใช่ใช่ นี่ดูดีครับให้คนกดไลค์เยอะ นะครับ ใครมีโทรศัพท์2เครื่องหรืออะไรนี้ก็ไปกดดูคลิปตัวเองได้ <laughs> มันก็จะได้กดไลค์ด้วยจะได้แบบอันนี้เอาจะโอ้ เมื่อกี้เราพูดอะไรไปวะ ไม่เอานะไม่เอาไม่เอากับดัก ไม่เอาก็ต้องเอา เดี๋ยวท่านผู้ชมมันจะ โอ้ผมจะมาสอนด้วยสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าวิธียิงกดยังไงกดตรงรูปตัวทีนะครับตัวทีกับโอ ข้างๆตรงตัว A กับข้างๆตรงตัวข้างล่างนะครับกดตรงนี้ นี่นะครับแล้วก็ระเบิด หายไปไหนเดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่า เขาคือพระเจ้าไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ โอ้ ท่านผู้ชมก็เมื่อกี้เละเลยโอ้ จึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวนายถือไหวไหมนั่นน่ะเอ้ยนายถือไหวไหม นี่แน่นี่แน่ลงโทษซะเลย ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บาย